คืนนี้ไม่เห็นนะครับแต่ตอนกลางวันนี่ สดใสครับติดตามมาด้วยครับพี่จอยพี่จอยนะครับอยู่ข้างหลังนะครับตามมาด้วย ศิษย์เก่านะครับเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่ผ่านมาครับมีพี่พี่อะไรนะ พี่จิอ่ะพี่จิครับพี่จิเอ่อพี่จิแล้วก็พี่เกรซครับอยู่มสาม เออเออพี่เจนก็มาเออครับจำได้หมดครับ คือส่วนใหญ่ถ้า จบจากเจริญราษฎร์แล้วนี่จะมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นครับจบออกไปเมื่อเช้าก็จะมีอีกรุ่นมสามรุ่นสิบเจ็ดเขานำผ้าป่ามานะครับที่โรงเรียนรุ่นนั้นก็เออ ครับคุณครูจำได้แต่ผู้ปกครองครับแต่ลูกหลานนี่จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ ถ้าชื่อผู้ปกครองนี่จำแม่นครับ ก็มีพี่เจนนะครับพี่เจนนอกนั้นก็จะเป็นรุ่นมสามปัจจุบันครับมีพี่ฤทัยพี่ต่ายครับ พี่เกรซด้วยพี่เกรซ ให้ครบทุกคนครับ
ถือว่าเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ที่ดีงามตัวนี้เอาไว้นะครับระหว่างที่รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับเป็นการสืบสานรอยต่ออย่างสมบูรณ์แบบที่สุด นะครับสำหรับพวกเราชาวเจริญราษฎร์วิทยา สังเกตจากรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะครับก็มาร่วมแสดงตลอดทั้งรุ่นน้องนะครับที่ยังอยู่ก็ยังเรียนรู้แล้วก็ รับงานตรงนี้เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์เหล่านี้เป็นรุ่นต่อรุ่นนะครับถือว่าเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ดี
ครับพี่พี่ไม่ว่าจะเป็นพี่จินะครับก็จบจากเจริญราษฎร์วิทยาก็สวยขึ้นครับขาวขึ้นด้วยครับ <laughs> ครับมีตกแต่งฟันด้วยครับเห็นไหมครับจบจากเจริญราษฎร์อะไรก็ดีขึ้นครับ ครับรวมทั้งพี่จอยด้วยครับ พี่จอยพี่เจนครับมาเมื่อวานก็จำไม่ได้ครับถึงโรงเรียน ครับนั่นแหละครับนี่ก็คือสิ่งที่ บางทีหลายๆครับท่าน เห็นว่าเจริญราษฎร์วิทยาของเรานะครับเมื่อจบจากสถาบันแห่งนี้ไปแล้วนะครับก็กลับมา กลับมาดูแลน้องๆนะครับมาพบปะคุณครู ก็ คิดว่าวันนี้วันพรุ่งนี้ก็จะได้พบกับหลายๆท่านนะครับรุ่นพี่แต่จริงๆที่เป็นพื้นฐานอยู่กับชุมชนของเราล่ะครับก็ศิษย์เก่าเดือราชนุกูลครับ ศิษย์เก่าบ้านภูมิกันดารครับ วันนี้มาเยอะครับส่งตัวแทน วันนี้คุณครูของท่านครับก็ได้รับเกียรติคุณครูครับของพวกเราคนเก่าคนแก่ครับคุณครูเทียบอินทยุงครับ มาวันนี้นะครับจริงๆจะมาพร้อมกับคู่หูครับคุณครูพีรศักดิ์พลวงงามครับคุณครูพี่บิ <laughs> ปกติส่วนเราจะเรียกอย่างนั้นนะครับเพื่อนครูด้วยกันจะเรียกว่าคุณครูแล้วก็ยังมีพี่บิตามไปด้วยครับซึ่งว่าเป็นคุณครูที่น่ารักครับทุกท่านครับวันนี้คุณครูเทียบมาชิมลางก่อนครับมาเป็นกำลังใจครับพร้อมกับคุณนายของท่านครับ ว่าที่ด็อกเตอร์ โอ้ผมจำชื่อนะครับผมขออนุญาตเรียกแต่ชื่อเล่นครับคุณพี่เจครับ จำได้แต่ฉัดๆนี่แหละ <laughs> สมัยเรียนกสปปครับ เมื่อหลายปีที่ผ่านมาครับ ก็ได้รู้จักกับนะครับคุณนายของคุณครูเทียบนะครับอินพยุงตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับท่านก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ ครับ ให้เกียรติมาร่วมในวันนี้เช่นเดียวกันครับ ก็แจ้งประชาสัมพันธ์ครับ เป็นคร่าวๆครับวันนี้ ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาครับในหนังสือเชิญเชิญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ ช่วงนี้หนาวมากนะครับก็อยากจะเลื่อนเวลาขึ้นมาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ร่วมมาสมโภชครับกองผ้าป่าที่ตรงนี้แหละครับภายในอาคารนะครับจะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้มานะครับ สมโภช องค์พระป่า ที่จะถวายในวันรุ่งขึ้นครับวันที่สามสิบนะครับยินดีต้อนรับท่าน ท่านคุณนายกำนันนะครับก็ได้มาร่วมเมื่อเช้านะครับท่านกำนันได้มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับคณะครูและก็ลูกหลานชาวเจริญราษฎร์วิทยาอยู่นะครับแล้วก็ได้มาบอกว่าท่านติดภารกิจครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราที่เป็นศิษย์ปัจจุบันคณะครูรวมทั้งศิษย์เก่านะครับทุกๆท่านที่ได้มาในวันนี้ครับท่านบอกว่าท่านภารกิจสำคัญจริงๆครับ กับกำลังใจ เราก็ได้มาพูดคุยกันครับไม่เป็นไรครับตอนเย็นก็ยังมีเวลาพรุ่งนี้ก็ได้พบกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับอยากให้เราได้ บรร สำนึกแล้วก็รำลึกนึกถึงนะครับภาพเก่าๆจากบรรยากาศตรง ข้างหน้าเราตรงนี้ นะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ หลายๆท่านได้ รวบรวม กำลังทรัพย์กำลังศรัทธามาร่วมเพื่อที่จะก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรก ซึ่งเป็นอาคารเรียนที่ถูกเพลิงไหม้ไป ในพริบตาเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ภาพเหล่านั้นหลายๆท่านโดยเฉพาะ คุณพ่อคุณแม่เราศิษย์เก่ายังประทับตาติดใจติดตรึงตึงใจอยู่นะครับ ตั้งแต่ภาพเริ่มการโยกย้ายอาคารเรียนการยุบรวม นะครับ ทั้งสองหลังเข้ามาสู่หลังเดียวกันนะครับ อาคารเรียนที่ ไหม้ไปนะครับ ถือว่าเป็นการสูญเสียถือว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าประทับใจ น่าภาคภูมิใจและเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับพวกเรา นะครับ สิ่งเหล่านี้สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าของพวกเราณขณะนี้นะครับ เกิดขึ้นมาได้จากการสูญเสีย เกิดขึ้นมาได้จากการเสียสละอันยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งว่าเป็นการไม่ มาลาย